เรื่องเล่าขำๆฮาๆกวนๆเรื่องที่ 20 ตอนนี้ให้ชื่อตอนว่าไม่รู้คนไหนวะ นายสมชัยกับนายสมศักดิ์เป็นเพื่อนรักสนิทกันมาก และนายสมชัยเป็นคนที่เจ้าชู้มาก วันหนึ่งมาเจอกัน สมชัยบอกเฮ้ยไอ้ศักดิ์ ข้ากุ้มใจจริงๆเว้ย เมื่อเช้านี้มีคนโทรศัพท์มาหาข้า บอกให้ข้าเลิกยุ่งกับเมียของมัน ไม่งั้นมันจะไม่รับรองความปลอดภัยในชีวิตของข้าเลยว่ะข้าก็กลัวจริงๆนะเนี่ย สมศักดิ์ก็บอกว่าอ้าว เอ็งก็เลิกยุ่งกับเมียเขาสิวะ จะได้ไม่ต้องไม่มีเรื่องกันในภายหลัง เลิกยุ่งกับผู้หญิงก็ยังเหลืออีกหลายคนไม่ใช่เหรอ สมชัยก็บอกใช่มันก็จริงนั่นแหละแต่ที่ข้ากุ้มใจน่ะที่มันไม่เคยบอกเขาว่าเมียมันชื่ออะไร จึงทำให้ข้าไม่รู้ว่าผู้หญิงคนไหนของข้าที่เป็นเมียของมันนะสิ